สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านรีโนเวทสไตล์โมเดิร์น ตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้านสอนทรัพย์ห่างจากถนนเลี่ยงเมืองพิษณุโลกเพียงแค่ 400 เมตร และสามารถขับรถเข้าเมือง โดยใช้เวลาเพียงแค่ 3 นาที บ้านตกแต่งสีโทนฟ้าขาว ให้ความรู้สึกเย็นสดชื่นและเงียบสงบ บริเวณหน้าบ้านถนนกว้างมากเข้าออกง่าย เพราะว่าเป็นถนนเส้นหลักของหมู่บ้านค่ะ ด้านหน้านะคะจะมีประตูรั้วเปิดปิดแบบอัตโนมัติ บ้านหลังนี้จะปูกระเบื้องให้ทั้งหลัง ด้านหน้าบ้านทำเป็นโรงจอดรถมีหลังคาให้พร้อม สามารถจอดรถภายในบ้านได้ถึง2คันเลยค่ะ และด้านข้างจะมีสนามหญ้าเล็กๆ อยู่ติดกับศาลพระภูมิ พร้อมปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่นและสวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรอบๆบ้านกันก่อนนะคะ ข้างๆบ้านจะเป็นทางเดินไปหลังบ้านตกแต่งด้วยก้อนหินทำให้บ้านดูสวยงามมากขึ้น บริเวณหลังบ้านนะคะ จะมีสนามหญ้าเล็กๆ ยาวไปจนถึงสุดทางเดินเลย บ้านหลังนี้มีพื้นที่ใช้สอย 58 ตารางวา มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนบ้านกัน พื้นกระเบื้องในบ้านนะคะ เราจะใช้เป็นโทนสีไม้อ่อน ซึ่งให้ความรู้สึกอบอุ่นและสบายตา พอเข้ามาในตัวบ้านจะเจอกับห้อง living room หรือว่าห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ประตูทางเข้าจะมีผ้าม่านผืนใหญ่ และมีต้นไม้ประดับให้สวยงามแบบนี้เลย ภายในห้องก็จะมีโซฟาขนาดใหญ่ไว้ให้ใช้งาน ด้านบนเพดานจะเป็นฝ้าหลุมติดตั้งไฟแบบมีฟังก์ชันเปลี่ยนสีได้ ดูแล้วสวยงามมากค่ะ ถัดมาก็จะมีโต๊ะทานอาหารติดกับริมหน้าต่าง สามารถรับประทานอาหารไปด้วย แล้วก็ชมวิวภายนอกได้ด้วยค่ะ บริเวณนอกบ้านจะเป็นพื้นที่เปล่า ซึ่งทำให้มีลมพัดเย็นตลอดทั้งวัน และภายในห้องนี้จะมีจอทีวีขนาด 43 นิ้วไว้ให้รับชมตอนพักผ่อนด้วยค่ะ มาดูทางด้านนี้จะมีห้องน้ำที่อยู่ติดกับห้องนอนด้านหน้าบ้าน ภายในห้องน้ำจะติดตั้งสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมด มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ติดเครื่องดูดอากาศให้พร้อมใช้งาน มาดูห้องนอนแรกกันค่ะ ภายในห้องมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลย มีหน้าต่างสองฝั่งทำให้รู้สึกโปร่งโล่งสบายแถมมีผ้าม่านผืนใหญ่ติดให้เรียบร้อย หน้าต่างหน้าบ้านสามารถมองเห็นสนามหญ้าหน้าบ้านและที่จอดรถได้แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอน master bedroom กันค่ะ จะมีห้องน้ำในตัว และมีเตียงนอนขนาด 5 ฟุต และแอร์ให้พร้อมใช้งานแถมติดผ้าม่านให้อีกเช่นกันค่ะ ดูแล้วน่านอนสุดๆ หน้าต่างด้านหน้านะคะจะสามารถมองออกไปหน้าบ้านได้แบบนี้ค่ะ ไปดูทางด้านห้องน้ำกันค่ะ ด้านในห้องน้ำนะคะจะตกแต่งด้วยผนังสีขาวตัดด้วยสีดำดูคลาสสิกแต่ทันสมัย และจะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ และเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้อีกเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกด้านหนึ่งกัน ด้านนี้จะเป็นโซนทำอาหารมีเคาน์เตอร์บาร์สำหรับทำอาหารมีพื้นที่ให้ใช้สอยเยอะ มีซิงค์ล้างจานและมีเตาแก๊สสองหัวของโค้ดคิทเช่นให้ค่ะ ในส่วนของเคาน์เตอร์บาร์นะคะจะมีช่องเก็บของหลายช่องเลย แล้วก็มีลิ้นชักไว้สำหรับเก็บช้อนเก็บอะไรได้ค่ะ ออกมาด้านนอกจะเป็นบริเวณหลังบ้าน มีวิวโปร่งโล่งสบายลมพัดเย็นตลอดทั้งวันค่ะ หากท่านใดสนใจ ติดต่อฝ่ายขายกับทางเราได้ที่เบอร์ 0623941698 หรือ 0625416224 รีบจองเลย